ล่าสุดทางมีการเสนอเรื่องของการประชุมวิสามัญนะคะอาจารย์ในเรื่องของระยะเวลา มันซึ่งจะเปิดสภาแล้วอะ
ได้ทราบว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังหารือกันอยู่ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ ทำได้โดยง่ายและเร็ว แต่ก็ กำลังพยายามหาช่องทางอยู่ เนื่องจากว่ามันเกิดมีพระกฤษฎีกาเปิดสมัยประชุมสามัญ ลงมาแล้วประกาศไปแล้ว ทีนี้ตอนนี้มันก็เหลือช่วงเวลาอยู่เพียงประมาณ10 วันสภาก็จะเปิด ถ้าหากว่าจะต้องเปิดวิสามัญแทรกขึ้นมามันทำได้ตามกฎหมายนะไม่มีปัญหาหรอกตามมาตรา122 123 แต่ ต้องหาช่องทางดูว่าจะทำอย่างไรเอาว่าผู้เกี่ยวข้องก็กำลังดำเนินการกันอยู่
ในส่วนของรัฐบาลจะสามารถขอเปิดเองไหมคะ เพื่อ
ก็เป็นไปได้ทุกทางครับเพราะว่ามาตรา122รัฐบาลเป็นคนขอเปิดเองมาตรา123เป็นเรื่องสมาชิกสภา เข้าชื่อกัน1 ใน 3แล้วก็ยังจะต้องมีอีกฉบับหนึ่งตามมาถ้าจะเปิดไม่ว่าใครเปิดก็ตามคือปิดสมัยประชุมวิสามัญ มันต้องปิดวิสามัญเพื่อที่จะไปเปิดไอ้สมัยสามัญ1
สามารถ
พฤศจิกาอีก
ค่ะ
ก็เลยต้อง การเข้าชื่อของสมาชิกนั้นก็เข้าชื่อได้แต่เพียงเปิด แล้วรัฐบาลเป็นคนปิด
อ๋อ
ทีนี้ถ้าไม่ประสานกันให้ดี ฝ่ายหนึ่งเปิดอีกฝ่ายหนึ่งปิดมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมันก็ต้องพูดกันให้เข้าใจ ถ้ารัฐบาลเป็นฝ่ายขอเปิดเสียเอง รัฐบาลก็จะได้คุมเวลาในการปิดอย่างนั้นมันก็หมดเรื่องเอาว่าผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเขากำลังคุยกันอยู่
อาจารย์แล้วในส่วนของครม.จะหารือกันพรุ่งนี้เลยไหมคะ
ก็ไม่แน่อาจจะวันนี้ก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นมติครม.อยู่แล้วนะ
วันนี้นี่คือ
หมายถึง
ก็ต้องเรียกหารือนัดพิเศษอีกเหรอคะ
ก็ พรุ่งนี้เขาจะประชุมกันอยู่แล้วพรุ่งนี้วันนี้ตามโจคงไม่ทันแล้วล่ะ
แล้วหมายถึงว่าโอกาสที่จะเปิดไป
ก็เอาว่ารอฟังกันแล้วกัน
แต่ระยะเวลายังพอได้ใช่ไหมคะ
ได้ก็มันอยู่ที่ว่าเปิดกี่วันแล้วก็เปิดทำอะไร
ถ้ามองว่าเหมาะสมนี่น่าจะประมาณกี่วันคะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ในส่วนของรัฐบาลถ้าจะประเมินนะคะคิดว่าน่าจะใช้เวลาสักกี่วันนะคะ ถ้าอาจารย์มอง
นี่ไม่ทราบผมตอบไม่ถูก
อาจารย์สถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์มองว่ามันสมควรที่จะเปิดในโดยการหาทางออกในที่ประชุมสภาไหมคะ
ก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์มันพัฒนาไปแล้วก็ จะใช้คำว่ารุนแรงมันก็ไม่เชิงแต่ว่าหมายความว่ามันมากขึ้นและหนักขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นการที่เอาเรื่องนี้ไปพูดคุยกันในสภานั้นน่าจะมีประโยชน์ น่าจะมีประโยชน์มีหลายอย่างประโยชน์เยอะเอาว่าข้อดีมากกว่าข้อเสีย
แต่ทีนี้คือเราก็คงจะปล่อยให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาชุมนุมไปแบบนี้เหมือน
ก็เอาไว้รอว่าผู้เกี่ยวข้องเขากำลังคุยกันอยู่ทุกฝ่ายท่านประธานชวนก็ดีรัฐบาลก็ดีวิปก็ดีก็กำลังคุยกันอยู่
แต่คงจะไม่ใช่การใช้วิธีการแบบรุนแรงในการที่จะแก้ปัญหาอีกเหมือนที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
เฮ้ยขณะนี้กำลังพูดกันถึงเรื่องเปิดวิสามัญ
อาจารย์คะแต่ถ้าเกิดมีข้อเสนอที่จะให้รัฐบาลเป็นคนเจรจากับผู้ชุมนุมเองอะค่ะเปิดเวทีเจรจากับผู้ชุมนุมเองอะค่ะ
ไม่
ก็เป็นทางออกทางหนึ่งนะแต่ผมไม่ทราบว่าใครกำลังดำเนินการอยู่
เป็นไปได้ไหมคะ อืม มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมคะถ้าไม่ได้ใช้กลไกสภา
ไม่ทราบตอบไม่ถูกอะตอบไม่ถูก
เพราะว่าเป้าหมายแรงกดดันมาที่รัฐบาลกับท่านนายกนะคะก็มองว่าถ้าจะให้เป็นฝั่งนี้เป็นการพูดคุยน่าจะดีกว่าไปเปิดเป็นสภาเป็นเวทีกลาง
ก็รับทราบ เป็นข้อเสนอแนะหนึ่ง